สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับกิฟและรายการ Healthy and Beauty นะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหน้ากิฟมีกระเต็มเลยค่ะ แต่จะรักษายังไงตามกิฟไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องของหน้าตาเป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะของคนทุกคน โดยเฉพาะถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่มีผิวหน้าที่มีผิวที่เป็นจุดด่างดำหรือว่าเป็นฝ้าเป็นกระแล้วแล้วก็เป็นปัญหาหนักเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะกิฟมีเกี่ยวกับปัญหาของคนที่เป็นกระมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบถึงปัญหาแล้วก็วิธีแก้ไขกันค่ะค่ะวันนี้นะคะเราก็นั่งอยู่กับคุณหมอสุรางคณานวพันธ์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนังจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะสาเหตุของการเกิดกระนี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
สำหรับกระนะคะ เป็นจุดสีน้ำตาลที่อยู่ในในเนื้อเราเองนะคะ ก็ กระเนี่ยจะเริ่มเห็นตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ โดยเฉพาะในคนที่ผิวขาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เกิดจากการที่โดนแดดเป็นประจำนะคะ
ค่ะ
ทำให้ตัวเม็ดสีเมลานินเนี่ยมีการสะสมอยู่ในเซลล์ผิวหนังชั้นหนังกำพร้าค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวกระนั้นเรามักพบในคนฝรั่งผิวขาวมากกว่าคนเอเชียนะคะ
ค่ะ
ถ้าเอเชียจะเจอก็มักจะเจอกลุ่มที่มีเชื้อจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนไทยก็มีบ้างค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยคนไทยเราก็เจอกระในช่วงอายุตอนที่เราเริ่มเริ่มเข้าวัยรุ่นนะคะ แต่ถ้าผิวขาวมากๆอาจจะเจอกระตั้งแต่เป็นเป็นกระตั้งแต่อายุน้อยๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะแล้วที่บอกว่า กระนี่เกิดขึ้นจากกรรมพันธุ์นี่จริงไหมคะ
เราพบว่าคนในครอบครัวเดียวกันมักมีกระลักษณะคล้ายๆกันนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นการพูดว่ากระเป็นกรรมพันธุ์ก็คงจะไม่ผิดนักค่ะ เพราะว่าเช่นคุณแม่ที่มีผิวขาว
ค่ะ
มีกระง่าย
ค่ะ
เมื่อมีลูก
ค่ะ
ลูกมีผิวขาว กระก็เป็นง่ายเหมือนกันค่ะ คงจะเป็นเรื่องของลักษณะสีผิวและลักษณะผิวพรรณที่เจอที่เจอในครอบครัวนั้นล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะกระนี่มีกี่แบบอะคะ ค่ะ
กระนะคะที่เราเรียกว่ากระที่บอกว่าเป็นสีน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วบางคนก็เรียกว่ากระแดดนะคะถ้าเราจัดกระว่ามีกี่แบบคงจะจัดได้ง่ายๆว่าสามแบบก็คือกระแดดหรือกระทั่วๆไปนี่แหละค่ะอันที่สองก็จะเป็นกระเนื้อตัวกระเนื้อนั้นก็เป็น
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
เม็ดตุ่มนูนๆที่ผุดขึ้นมาเหนือผิวหนังเรานะคะมักจะเป็นบริเวณที่ใบหน้า
ค่ะ ค่ะ
ตัวตัวของเม็ดสีเนี่ยก็จะเป็นสีที่เกิดเป็นสีเนื้อหรืออาจจะเป็นสีน้ำตาลนะคะสีดำเข้มนะคะพวกนี้ก็จัดเป็นกลุ่มที่มาตามวัยค่ะที่โดยเฉพาะเราจะเจอในกลุ่มที่วัยสูงอายุที่เราเรียกว่าวัยตกกระนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกระชนิดที่สามเนี่ยเราเรียกว่ากระลึกนะคะ
ค่ะ
ตัวกระลึกนั้นให้ลักษณะเป็นเม็ดสีที่ฝังอยู่ในระดับชั้นลึกของผิวหนังนะคะโดยเม็ดสีนั้นสะสมอยู่ที่ผิวหนังชั้นหนังแท้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มของกระลึกเนี่ยจริงๆแล้วทางการแพทย์เราไม่ได้เรียกว่ากระนะคะเราเรียกว่าปานโฮริค่ะ
อืมค่ะ
อาจจะฟังดูแล้วแปลกๆเอ๊ะปานโฮริมันคืออะไรนะคะ
ค่ะไม่เคยได้ยินเลย
ค่ะ
<chuckles>
แต่หมอจะย้ำว่าปานโฮริเนี่ยก็คือหรือกระลึกที่คุณหมอเรียกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โดยทั่วไปแล้วไม่สามารถจะใช้ยาทาได้เหมือนกระทั่วๆไปนะคะคงจำเป็นต้องใช้เลเซอร์ในการรักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยากรู้ว่าเราเป็นกระชนิดไหนกันแน่เนี่ยคงต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้คุณหมอช่วยดูช่วยประเมินว่าเราเป็นกระแบบไหนแล้วเราจะรักษาดูแลอย่างไรก็คงจะดีค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ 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 คุณหมอคะ แล้วเรามีวิธีรักษากระยังไงบ้าง แล้วก็มีวิธีทั้งหมดกี่แบบอะคะในการรักษา
ก็เมื่อกี้เล่าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่ากระมีสามแบบนั้นเราก็แยกวิธีการรักษาตามชนิดของกระไปเลยดีไหมคะ
ค่ะ อา โอเคค่ะ
ค่ะกระที่เป็นกระทั่วๆไปนะคะหรือกระแดดก็มีตั้งแต่ใช้ยาทาค่ะ
ค่ะ
ตัวยาทาบางชนิดเช่นมีส่วนประกอบของ เอ เอช เอ
ค่ะ
วิตามินซี
ค่ะ
นะคะไฮโดรควิโนน
ค่ะ
หรือกรดวิตามิน เอ หรืออะซิลิอิกแอซิดหลายตัวหน่อยนะคะแต่
อืม ค่ะ <chuckles>
แต่พวกนี้ล่ะค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้สีของเม็ดสีกระนั้นจางลงได้ค่ะเมื่อเราทาไประยะหนึ่งเราก็จะเห็นว่ากระนั้นจางลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พวกนี้สารบางตัวเป็นสารที่ต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ผิวหนังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดว่าจำเป็นต้องใช้ก็คงต้องปรึกษาคุณหมอผิวหนังค่ะให้ช่วยดูว่าเปอร์เซ็นต์ของยาเนี่ยเราจะใช้สูงเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าถ้ายาบางตัวเช่นไฮโดรควิโนนเนี่ยเราใช้เปอร์เซ็นต์ยาสูงเกินไปอาจจะได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ลักษณะคล้ายๆกระแต่สีเข้มกว่า แล้วก็ลึกกว่า
อืม
รักษายากกว่ากระเข้าไปอีกนะคะอันนี้ต้องระวังค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามอย่าไปซื้อยาทาฝ้าทากระที่เราไม่ทราบแหล่งที่มาหรือแหล่งผลิตนะคะ
ค่ะ
อันที่สอง นอกจากวิธีทายาในการรักษากระแดดนะคะ
ค่ะ
เราอาจใช้วิธีผลัดเซลล์ผิวค่ะ เช่น
อืม
การทำ เอ เอช เอ นะคะ
ค่ะ
ใช้เปอร์เซ็นต์ของ เอ เอช เอ สัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทำทาทั่วหน้านะคะ วิธีการนี้ก็คงต้องทำที่คลินิกแพทย์ผิวหนังละค่ะ ถึงจะปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตัว
ค่ะ
เอ เอช เอ เปอร์เซ็นต์สูงเนี่ย ถ้าเราทำแล้วมีปัญหาแพ้เนี่ยนะคะ ผิวเราอาจจะไหม้กลายเป็นหน้าดำไปเลยก็ได้ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้อง ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
เอ่อนอกจาก เอ เอช เอ แล้วก็มีสารอีกตัวหนึ่งค่ะ เราเรียกว่า ไตรคลอโรอะซิติก แอซิด เป็นกรดอ่อนๆที่ใช้สำหรับลอกผิวหน้าทางการแพทย์ เมื่อก่อนเราฮิตกันมากในการทำ
ค่ะ
Baby Face ค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
แต่ระยะหลังเนี่ย เนื่องจากทำแล้วหน้าไหม้ไปหลายคน
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะทำต่อเนื่องยาวนานนะคะ แต่ถ้าเป็นกระลึกๆจริงๆ
ค่ะ
วิธีการเหล่านี้ก็อาจจะต้องลองทดลองใช้ดูค่ะ ซึ่งก็ต้องให้คุณหมอนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
เป็นคนดูแลให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ก็มีวิธีการอื่นที่ไม่รุนแรงเหมือนกับกลุ่มลอกหน้าผลัดเซลล์นะคะ
ค่ะ
เช่นการใช้ ไอออนโตฟอเรซิส โฟโนฟอเรซิส นะคะ
ค่ะ
พวกนี้ก็เป็นการผลักวิตามินลงเข้าไปที่ชั้นลึกของผิวนะคะ
ค่ะ
ทำให้กระที่เป็นเม็ดสีที่ผิดปกตินั้นดูจางลงได้ค่ะ แต่การทำก็คงต้องใช้ระยะเวลาทำหลายครั้งอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
การทำครั้งเดียวอาจจะยังไม่เห็นผลอะไรนะคะ
ค่ะ
การกรอหน้าขัดหน้าด้วยเกล็ดอัญมณีนะคะ หรือการใช้ผงทรายขัดหน้าที่เราเรียกว่า ไมโครเดอร์มาเบชัน ก็ช่วยผลัดเซลล์และทำให้กระจางลงได้ค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นการใช้เลเซอร์บางตัวนะคะ การใช้ ไอ พี แอล ที่เป็นแสงความเข้มสูงก็ช่วยทำให้กระจางลงได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับกระแดดก็คงจะมีคร่าวๆเท่านี้นะคะ ส่วนกระเนื้อเป็นตุ่มนูนขึ้นมา คงทายาหรือใช้น้ำยาอะไรจี้ไม่หลุดค่ะ อาจจะต้องใช้เลเซอร์ที่เราเรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์
ค่ะ
หรือการจี้ไฟฟ้าด้วยฝีมือของคุณหมอที่เชี่ยวชาญค่ะ ก็จะทำให้กระเนื้อนั้นหลุดออกไปได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ตัวของกระลึกที่หมอบอกว่าเขาอยู่ในระดับชั้นหนังแท้
ค่ะ อืม
ทายาอะไรก็คงไม่ไหว ก็คงต้องใช้เลเซอร์ประเภทที่เป็นเลเซอร์เฉพาะกับเม็ดสีนะคะ อาจจะมีชื่อของเลเซอร์ก็เช่น
ค่ะ
Q-Switch เอ็น ดี แยก นะคะ
ค่ะ
Alexandrite Ruby Laser เป็นต้นค่ะ พวกนี้ก็จะช่วยทำให้เม็ดสีนั้นจางลงนะคะ
ค่ะ
แต่อาจจะต้องทำหลายรอบค่ะ แล้วแต่ความเข้มของเม็ดสีค่ะ
อืม
ก็คงอย่างที่บอกแล้วค่ะ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญไว้ก่อนนะคะ ในการรักษาค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะคำถามนี้เป็นคำถามที่กิฟอยากรู้มากเป็นพิเศษเลยค่ะว่าเวลาเรารักษาไปแล้วเนี่ยกระจะสามารถกลับมาขึ้นได้อีกไหมคะ
ก็นับเป็นปัญหาน่าหนักใจ
ใช่
ทั้งผู้ถูกรักษาและผู้รักษานะคะ
<chuckles>
เพราะหมอก็ต้องบอกเลยว่าการกลับเป็นซ้ำนั้นมีโอกาสเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าโดยสภาพผิวนะคะ และโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยเรามีแดดและ ยู วี กันอยู่ทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าเราจะดูแลจนกระหายไประยะหนึ่งแล้วเผลอๆคนไข้ก็กลับมาด้วยปัญหาเรื่องกระอีกเช่นกันเป็นปัญหาที่น่าหนักใจจริงๆนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องตอบเลยว่ามีโอกาสกลับเป็นซ้ำค่ะ
ค่ะ
คงต้องดูแลผิวหลังจากรักษาไปแล้วก็คงต้องพยายามดูแลผิวระวังปัจจัยที่ทำให้เกิดกระนะคะ โดยเฉพาะแสงแดดเพื่อให้เขากลับมาช้าหน่อยค่ะ
ค่ะ อย่างนี้นะคะ กิฟและผู้ชมหลายๆคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระนะคะ ต้องดูแลผิวเป็นพิเศษเลยนะคะ คุณหมอคะ อยากถามอีกคำถามหนึ่งค่ะว่าการดูแลผิวไม่ให้เกิดกระนี่ควรจะดูแลยังไงคะ
อย่าออกแดดจัดค่ะ
ค่ะ
ทำได้ไหมคะ
<laughs> เป็นปัญหาที่ใหญ่มาก เพราะว่า เอ่อ คนไทยส่วนใหญ่จะต้องออกจากบ้านกันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเลย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงต้องใช้ครีมกันแดดนะคะ
ค่ะ
ทุกวันอย่างที่บอกแหละค่ะ ครีมกันแดดเนี่ยเป็นอาวุธประจำที่ต่อต้านกับแดดนะคะ แต่แม้ว่าน้องจะใช้ครีมกันแดดแล้ว
ค่ะ
ก็เวลาจะออกแดดจัดๆจริงๆ ควรจะต้องสวมหมวก
ค่ะ
กางร่มนะคะ เพื่อไม่ให้กระนั้นกลับมาไวนัก
ค่ะ
หรือมีสีเข้มนักนะคะครีมกันแดดที่เลือกใช้ก็เลือกตามกิจกรรมค่ะเช่นถ้าไม่ได้ออกแดดอะไรจัดก็ใช้
ค่ะ ค่ะ
เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้นไปก็พอ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเราจะไปออกแดดจัดๆจริงๆ ก็คงต้องเลือก
ค่ะ
เอส พี เอฟ ที่สูงขึ้น เช่น หกสิบ นะคะ หรือถ้า
ค่ะ
เราจะไปว่ายน้ำก็ต้องเลือกกลุ่มกันแดดที่มีคำว่า water resistant หรือ waterproof นะคะ
อื ม
เพราะเขาจะช่วยกันน้ำได้
ค่ะ
ถ้าเราไปใช้ชนิดธรรมดาพอลงน้ำครีมกันแดดก็หายไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนไม่ได้ทาอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทราบถึงปัญหาของการเกิดกระแล้วก็วิธีการรักษากันไปแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะดูสภาพผิวหน้า อ่า ดูแลสภาพผิวหน้าของเราให้ดีๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ กิฟไม่ได้มาแค่เพียงจะพูดคุยกับคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องกระอย่างเดียว เราจะให้คุณหมอนะคะ ลองสาธิตวิธีการรักษากระให้เราดูด้วย คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวให้คุณหมอพาไปดูวิธีการทำกันค่ะ
ค่ะ
ช่วง Beauty Tip คุณผู้ชมคะ ช่วง Beauty Tip ในวันนี้นะคะ กิฟมีประโยชน์ดีๆจากน้ำผึ้งมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เริ่มอันดับแรกนะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่อยากจะมีผิวขาวชุ่มชื่นนะคะ กิฟก็มีวิธีแนะนำจากประโยชน์ของน้ำผึ้งค่ะ โดยการนำน้ำผึ้งนะคะ ผสมกับน้ำมะนาว แล้วก็ดินสอพองนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำมาพอกหน้านะคะ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาด คุณผู้ชมนะคะ ก็จะรับผิวที่นุ่มชุ่มชื่น รับรู้ความรู้สึกได้อย่างชัดเจนค่ะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ สำหรับคนไหนที่กำลัง ไอหรือว่าเจ็บคออยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถนำประโยชน์ดีๆจากน้ำผึ้งมาใช้ได้เหมือนกัน โดยการนำน้ำผึ้งนะคะ ไปเคี่ยวไฟให้เดือด หลังจากนั้นก็นำมาทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็ค่อยเติมน้ำมะนาวลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ จะเก็บใส่ขวดแช่ไว้ในตู้เย็นก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ค่อยนำออกมาจิบบ่อยๆได้ค่ะ ก็จะช่วยสามารถที่จะลดแก้ไอได้นะคะ เหมาะสำหรับทุกวัย โดยเฉพาะเด็กๆ แล้วก็ผู้ที่มีอาการเบื่ออาหารค่ะ ประโยชน์สุดท้ายนะคะก็คือ ใครที่เป็นปัญหาอยู่กับการมีแผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผลสดและแผลเปื่อย เกิดสมมุติว่าสาวๆคนไหนที่มีแผลสด ก็ให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ผสมกับน้ำสบู่ แล้วก็จากนั้นใช้ผ้าก๊อซหรือว่าสำลีนะคะ เช็ดแผลให้แห้งก่อน แล้วก็ค่อยใช้น้ำผึ้งค่ะ ทาบริเวณแผล ทำอย่างนี้นะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง พอหลังจากนั้นจะสังเกตได้ว่าแผลจะเริ่มแดงนะคะ แล้วก็ไม่มีหนอง แต่ว่าไม่ควรใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ เพราะว่าน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยจะไปทำลายเซลล์ แล้วก็เนื้อเยื่อ จะทำให้แผลเนี่ยหายช้าค่ะ ลองใช้วิธีนี้ทำดูนะคะ ประโยชน์ดีๆจากน้ำผึ้งที่กิฟต์นำมาฝากในช่วงของ Beauty Tip ในวันนี้ค่ะ
วันนี้คนไทยติดเชื้อ เอช ไอ วี กว่า ห้าแสน คน และส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว
ไปบ้านเขาปะ
คิดเรื่องอย่างว่าแงะเลยอะทำไงดีเนี่ย
นิ่งแบบเนี้ยโอเคชัวร์
ผ่านใครมาบ้างก็ไม่รู้ จะยอมใช้ถุงยางหรือเปล่า
เฮ้ยไม่มีถุงยางนี่นะแต่ครั้งเดียวไม่เป็นไรมั้ง ไปปะ
โอกาสเสี่ยงติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ที่คุณ คิดหาทางเลือกป้องกันทุกครั้ง วันนี้คนไทยติดเชื้อ เอช ไอ วี กว่า ห้าแสน คน และส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว
เกดอ่ะเขาชวนผมไปนั่งเล่นที่ห้อง
จริงเหรอ โอ้ย ไหวเหมือนกันเนี่ยเราเนี่ย แต่ต้องป้องกันด้วยนะ
ต้องด้วยเหรอพี่ น้องเขาจะดูดี
ดูดีเลยใช่ว่าจะปลอดภัยนะ
ครั้งเดียวคงไม่เป็นไรมั้ง
คิดอย่างเงี้ยเสี่ยงนะ
โอกาสเสี่ยงติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ที่คุณ คิดหาทางเลือกป้องกันทุกครั้ง
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการทำอ่าการรักษากระกันนะคะว่าคุณหมอเขาจะมีวิธีการรักษากันยังไงคะคุณหมอคะอ่าวิธีการรักษากระนี่รักษายังไงอะคะอันนี้วันนี้คุณหมอจะแนะนำเรื่องของ
ค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะก็จะนำวิธีการโฟโนโฟเรซิสนะคะมาให้ชมกันนะคะว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวโฟโนโฟเรซิสเนี่ยนะคะเราก็มีหลักการก็คือใช้ตัวเจลหรือวิตามินนะคะลดรอยหมองคล้ำลดกระลดฝ้าได้นะคะแล้วก็สามารถช่วยลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือทำเนี่ยเวลาทำเราก็ทำให้ทั้งหน้าเลยนะคะไม่ได้ทำเฉพาะบริเวณกระเพราะฉะนั้นเวลาเห็นผลก็เห็นผลทั้งหน้าค่ะก็คือทำให้ผิวใสขึ้นกระฝ้าจางลงนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยหลักการก็ทาวิตามินลงบนผิวหน้านะคะแล้วก็ใช้เครื่องโฟโนโฟเรซิสซึ่งเป็น
อืม
คลื่นเสียงค่ะ
ก็คือเครื่องนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ตัวเครื่องเนี่ยจะใช้คลื่นเสียงผลักวิตามินลงบนผิวหน้าของคนไข้ในได้ได้ระดับที่ลึกกว่าการทาครีมบำรุงทั่วไป
อืม ค่ะ อื
ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นผลได้เร็วขึ้นนะคะ
ม ค่ะ
ทำให้ทันทันใจ คนไข้ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่วิธีการนี้ก็คือเป็นวิธีการเสริมหลังจากที่ให้คนไข้เอายาไปทาที่บ้านค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะอยากทราบว่าขั้นตอนการทำเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะคุณหมอ
การทำแต่ละครั้งนะคะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะคะ
ค่ะ
โดยเราเริ่มการทำที่ใต้ดวงตาก่อนค่ะเราจะใช้เจลที่เสริมความชุ่มชื้นลดรอยหมองคล้ำใต้ดวงตาทำให้นะคะในขั้นตอนของการทำใต้ดวงตาเนี่ยกินเวลาประมาณ
อืม ค่ะ ค่ะ
สองถึงสาม นาทีค่ะนะคะแต่เจลที่ใช้ก็ต้องใช้เป็นเจลเฉพาะรอบดวงตานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หลังจากการทำที่บริเวณรอบดวงตาแล้วเราก็จะเริ่มทำโฟโนโฟเรซิสที่บริเวณผิวหน้าของคนไข้นะคะ
ค่ะ
โดยการลงวิตามินหลายๆตัวค่ะที่ช่วยลดรอยหมองคล้ำสำหรับเคสนี้เนี่ยคนไข้มีทั้งรอยกระและรอยฝ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นลักษณะของรอยกระเนี่ยเป็นจุดเล็กๆสีน้ำตาลที่อยู่ในผิวนะคะ
ค่ะ
ส่วนฝ้านั้นเป็นปื้นสีน้ำตาลที่อยู่บริเวณโหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับรอยดำของสิวเนี่ยก็ใช้วิธีการนี้ช่วยลดได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นั้นเวลาอย่างที่บอกละค่ะเวลาทำอย่างเดียวก็ได้ทั้งทั้งหลายๆรอยให้ลดลงไปด้วยนะคะ
ค่ะ
เมื่อทำใต้ดวงตาเสร็จเราทำที่บริเวณผิวหน้าทั่วๆหน้าวิธีการก็คล้ายๆกับการนวดหน้าละค่ะก็คือนวดไปตามบริเวณกล้ามเนื้อของใบหน้านะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำ ใส่วิตามินแต่ละตัวลงไปโดยแต่ละตัวเนี่ยเราก็จะให้เวลาของวิตามินแต่ละตัวประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้วิตามินซึมเข้าผิวลึกชั้นลึกได้นะคะแล้วก็ช่วยให้รอยจางลงนะคะแล้วก็ช่วยให้
ค่ะ ค่ะ
ตัวริ้วรอยนะคะ
ค่ะ
ลดลงด้วยค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ลงวิตามินตัวต่อไปที่ใช้สำหรับผิวหน้าค่ะ
ค่ะ
เคสนี้เนี่ยหมอเลือกใช้ตัวอาบูตินนะคะเป็นตัวหลักในการที่จะช่วยลดรอยคล้ำนะคะ
อืมค่ะ
ของตัวกระตัวฝ้านะคะ
ค่ะ
พวกตัวอาบูตินนะคะ ก็จะเป็นตัวที่มี มีฤทธิ์ทำให้ฝ้าและกระจางลงได้โดยตัวเขาไปยับยั้งยั้งการสร้างเม็ดสีนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะใช้ตัว Tranexamic Acid นะคะ
อืมค่ะ
ตัววิตามินซี ซึ่งเป็นตัว antioxidant ที่ดีตัวหนึ่ง ทำให้ผิวเขาช่วยช่วยให้ผิวขาวใสขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัว พี ที สี่สิบ นะคะ
ค่ะ
พี ที สี่สิบ เนี่ยเป็นสารสกัดจากชะเอมค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะเขาก็ทำให้ผิวขาวใสได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เวลาเราทำเราใช้หลายๆตัวเพื่อช่วยกันทำให้ผิวของคนไข้เนี่ยกระจ่างขึ้น แล้วก็รอยฝ้ารอยกระลดลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอย่างเคสเนี้ยค่ะคุณหมอคะ อันนี้คือกระประเภทไหนอะคะ อย่างที่เขาเป็น
ของเคสนี้เนี่ยกระส่วนใหญ่เป็นกระแดดนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นกระที่อยู่ในชั้นตื้นๆค่ะ แต่ปื้นใหญ่ๆอันนั้นเป็นฝ้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งฝ้าเนี่ยจะจางยากกว่ากระนิดนึงค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะ กิฟสังเกตได้ยินเสียงเป็นคลื่นนะคะที่ออกจากเครื่องมือ อันนี้คือคลื่นเสียงของตัว
โฟโน
โอโฟโนอันนี้นะคะ อันนี้เป็นเครื่องเสียง
น้อง น้อง น้องนี่ได้ยินชัดใช่ไหมคะ
<laughs> ได้ยินชัดเลยนะคะแบบจะมีคลื่นเสียง คลื่นตัวนี้จะไปช่วยอะไรอะคะคุณหมอคะ
จะได้ยิน คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าตัวนี้เราใช้หลักการคือคลื่นเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดทำเนี่ยคนไข้อาจจะได้ยินเสียงนิดหน่อย
อืม
แต่ไม่ถึงขนาดรบกวนนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
ดูเพลินๆไปค่ะ แต่ว่าความรู้สึกของคนไข้เนี่ยจะรู้สึกอุ่นๆที่ผิวค่ะ
อืม ค่ะ
บางท่านนอนเพลิน สามสิบ นาทีก็ได้พักไปด้วย นอนหลับเลยค่ะ
ค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้วิตามินรวมทั้งหมดแล้วกี่ตัวคะในการทำโฟโนอันเนี้ยค่ะ
ประมาณสี่ตัวค่ะ
สี่ตัวนะคะมีอะไรบ้างนะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
ขอย้ำอีกที
อ๋อ ของคนนี้เนี่ยหมอใช้อาบูติน ใช้วิตามินซีใช้
ค่ะ ค่ะ
tranexamic acid แล้วก็พี
ค่ะ
ที สี่สิบ นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกตามสผิว
อืม
สภาพผิวคนไข้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เจลที่ทำหน้าเนี่ยมีเยอะมากเลยค่ะ ให้เลือกค่ะ
อืม
แล้วก็มีของหลายบริษัทด้วยค่ะ
อ๋อ
สำหรับเราก็ต้องเลือกตัวที่ช่วยลดรอยคล้ำนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระ แล้วก็ต้องเลือกของบริษัทที่เชื่อถือได้ค่ะเพราะว่าของพวกนี้ก็มีหลายเกรดเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ถ้าเราใช้ของเกรดไม่ดี คุณภาพไม่ดี เราก็รักษาคนไข้ได้ไม่ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องพยายามควบคุมดูแลเรื่องปัจจัยเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวผู้ ผู้ที่ เป็นผู้ที่ทำทำหน้าให้คนไข้นะคะ หรือทำการรักษาเนี่ยเราก็ต้องฝึกนะคะ
อืม
ไม่ใช่อยู่ๆรับเข้ามาแล้วก็ปล่อยทำได้เลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ของหมอเนี่ยหมอก็จะฝึกให้เอง โดยใช้เวลาประมาณอย่างน้อยหนึ่งเดือนค่ะ ถึงจะเริ่มให้น้องๆเริ่มทำงาน
อืม
หลังจากทำงานแล้วก็ยังต้องทดสอบทำกับหน้าตัวเองนี่แหละค่ะ อยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
เพื่อดูว่าฝีมือเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ อันนี้เราก็จะนวดด้วยวิตามินตัวนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนวิตามินไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็จะวนไปวนมาอยู่อย่างนี้แหละค่ะ จนครบเวลาค่ะ หลังจากนี้เราก็เมื่อครบเวลาแล้วเราก็จะเช็ดหน้านะคะ เอาวิตามินที่เหลือค้างอยู่บนผิวหน้าออก
ค่ะ
เช็ดหน้าทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ลงครีมบำรุงเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้คนไข้
สังเกตจากเคสคนไข้นอกจากจะมารักษาโรค อ่า กระแล้ว ยังรู้สึกแบบเพลินไปตามที่คุณหมอบอกด้วยนะคะ ด้วยเครื่องมือที่ไม่รบกวนอะไรมาก รู้สึกผ่อนคลายไปในตัวด้วยนะคะ
วิธีนี้คนไข้ไม่เจ็บนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เพลินๆไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าคุณหมอคะ แล้วนอกจากวิธีนี้แล้วที่จะรักษากระด้วยใช้ เอ่อ ใช้เครื่องโฟโน เรามีวิธีอื่นไหมคะ
มีค่ะ เช่นการทำ เอ เอช เอเพื่อผลัดเซลล์ผิวชั้นตื้นๆออก
อืม
ก็ทำให้กระให้ฝ้าจางลงได้นะคะ
ค่ะ
คุณกิฟต์อยากดูไหมคะ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงมีโอกาสมาได้พูดคุยกับคุณหมออีก อาจจะได้เห็นวิธีทำ เอ เอส เอ กันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมนะคะ อ่า เรียนรู้กับวิธีการทำโฟโนกับการรักษากระ เพื่อที่คุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระของเรา อ่า เกี่ยวกับเรื่องกระนะคะ จะได้มามีวิธีหนึ่ง เป็นอีกวิธีหนึ่งแนวทางหนึ่งในการรักษาโรคนี้กันค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโรคนี้จริงๆแล้วเป็นปัญหาของสาวๆหลายๆคนแล้วหนุ่มๆ รวมไปถึงหนุ่มๆด้วยนะคะ ที่เกี่ยว เอ่อ เป็นโรคกระกันเยอะเลยทีเดียว โดยเฉพาะกิฟเองก็เป็นนะคะ เดี๋ยววันไหนต้อง ต้องมารบกวนคุณหมอด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมที่ประสบกับปัญหาของโรคกระนะคะ เหมือนกับกิฟแล้วก็กับเคสตัวอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้วิธีนี้ในการรักษากระได้ค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ กิฟต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงสุรางคณานวพันธ์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนังจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมคะ เกี่ยวกับความรู้ดีๆที่กิฟนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับสัปดาห์หน้ากิฟจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้กิฟต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย